ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง
มึงมันไข่
มันกินเป็นบ่ ใส่อึ่งไข่ข่อยคือบ่เห็น
นี่แหม่ โตเลยนี่ ป้าดมีแต่อึ่งไข่เลย
โตนะ
บ่ไข่บ่อยู่
อืม
เอาไม่ดำ นี่เป่งบ่นี่
เป่งอะไรนี่มากิน
แต่ไม่เป่งน่ะข่อยใช้ตำบักหุ่งเจ็บสม ห้างตอกมองแตงแมงนี่แม่เป่งเบิดเลย
หาคู่จกเถอะแม่
มาบอกว่านี่ไปหาปลูกมันน่ะมันละ
มามา ไม่ใช่หำ พ่อใหญ่หำ
คือมืดแท้วะ คือแหล่คือดำแท้ <laughs> เสื้อก็บ่ใส่ หวานปานนี้มันจะบ่ไหม้เบิด
มักก็ไปอัน เอาให้สบาย
ไม่ใช่นี่เรากินอึ่ง
ขายพ่อใหญ่หำก่อน
ถึงไข่ กัดหัวอึ่งให้เบิ่งนะ
นี่คนเอาก็ซื้อ
ข่อยบ่ฮอดกล้า ข่อยบ่กล้ากัด ข่อยย้าน
กินตะขากันนะ